ครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องๆสุผู้สุคนนะครับ วันนี้ก็มีโอกาสพาพี่พาน้องมาชมเส้นทาง นะครับ ทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 22 นะครับ 22 ช่วง อำเภอหนองหานนะครับอำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานีไป จังหวัดอุดรธานี ครับชีวิตคือการเดินทางนะครับ การเดินทางคือประสบการณ์ประสบการณ์คือกำไรชีวิตนะครับ จากอำเภอหนองหานไป จังหวัดอุดรธานีกะ ระยะทางกับ ประมาณ34 34 35กิโลนะครับ35ครับ35กิโล นะครับความเร็วที่เขากำหนดนะครับที่เห็นป้ายนะ90นะครับ90 <coughs> น่าสิแล่นได้บ่เกิน100พี่น้อง เอ้ยบ่ น่าสิแล่นได้บ่เกิน110นะครับเขากำหนดไว้90นะครับ ซุมื้อนี้ก็ ถือว่าเป็นถนนดีอยู่พี่น้องยังดีอยู่นะครับช่วงออกมาจาก อำเภอหนองหานนี่ เนาะ ยังดีอยู่นะครับบ่ได้รับการปรับปรุงใหม่ ขีดสีตีเส้น ชัดเจนอยู่ก่อนสิเข้าหน้าฝนนะครับ เป็นรูปมีความ ปลอดภัยนะครับในการขับขี่ดอกนะครับ ทางหลวงแผ่นดินหมายเลข22นี่มีอีกชื่อหนึ่งก็ชื่อว่าถนนนิตโยเด้อพี่น้อง ถนนนิตโยเริ่มจากโตอำเภอเมืองเลยล่ะนะครับ อำเภอเมืองจังหวัดอุดร นะครับ ผ่านอำเภอหนองหาน ผ่านอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนคร ผ่านอำเภอพังโคน ผ่านอำเภอพรรณานิคม จังหวัดสกลนครนะครับผ่าน เสี้ยวของจังหวัดสกลนครนะครับ มหาลัยราชภัฏสกล นะครับเลี้ยวซ้าย นะครับเลี้ยวซ้ายผ่านท่าแร่ ผ่านกุสุมานนะครับออกจากกุสุมานก็ ไปพุ่นล่ะนะครับฮอดนครพนมนะครับ ไปสิ้นสุดอยู่ อำเภอเมืองนครพนมนะครับ ทางหลวงแผ่นดินหมายเลข22นะ รวมระยะทางก็200กว่านะครับ200กว่าต้นๆพี่น้อง200กว่า200กว่าโลนะครับ เป็นถนนสี่เลนตลอดนะครับตลอดสายเลยพี่น้อง เนี่ยเขาปรับปรุงเป็นสี่เลนทั้งหมดล่ะ บ่มีช่วงไหนที่เป็นสองนะครับเป็นสี่เลนไปแล้ว ปี ปลายปี6 6 6 6 7เนี่ย เป็นสี่เลนเบิดนะครับแต่ก่อนมีช่วงสว่างแดนดินช่วงไปหาพังโคนเป็น2เลนแต่นี่เป็นสี่เลนทั้งหมดแล้ว เนาะ มีความสะดวกสบายปลอดภัยนะครับเส้นนี้พุ่นไปซอด ไปประเทศลาวก็ได้นะครับเส้น คือสิไปทางหลวงแผ่นดินหมายเลข211เฮ้ย212นะครับ212แล่นเลาะริมโขงไปทางหนองคายก็ได้ไปทาง มุกดาหารก็ได้ ครับเส้นนี้ ไปได้หลายนะครับไปได้หลายทาง ถนนภาคอีสานเฮานี่ถนนอีสานเฮา นะครับบ่ได้จำกัดนะครับบ่ได้จำกัดเส้นทาง คือทางภาคเหนือเนาะภาคเหนือสิไปแม่ฮ่องสอนก็ไปได้แค่3ทางพี่น้อง3ทางขอหล่อเท่านั้น ครับไปทางอื่นบ่ได้เลย เนาะ จากทางจังหวัดตากไปอำเภอแม่เสลียง ไปแม่ฮ่องสอน จากเชียงใหม่ก็ไป จอมทอง ไปแม่เสลียงแม่ฮ่องสอน จากเชียงใหม่ไปแม่แตงไป อำเภอหยังล่ะลืมหมดละ ลืมชื่อนะครับ การเข้าแม่ฮ่องสอนนะครับ ไปได้3ทางเท่านั้นนะครับ3ทาง2ทางกลับไปบรรจบกันอยู่แม่เสลียงกันมาจากแม่สอด แม่สอดมาจากจอมทองกับไปบรรจบกันอยู่หั่นก็เป็นเส้นเดียวคือเก่านะครับเป็นแค่2เส้น ไป คือสิไปทางอำเภอแม่แตงก็ได้ แค่นั้นนะครับแค่นั้นก็ไปบรรจบกันอยู่ทางเขา คุณยั่วมือเก่านะครับ ทางเขาแม่ฮ่องสอนคือเก่า ถือว่าจำกัดนะครับจำกัด บ้านเฮานี่ไปได้ก็ได้ เนี่ยยังจะไปสกลนครเนี่ย เจ้าอยู่ไสล่ะ เจ้าอยู่อุดรเด้ อุดรก็ไปหมายเลข22แต่อยู่กาฬสินธุ์ติ กาฬสินธุ์ก็ใส่301เนาะ กาฬสินธุ์ต่อ299นะครับไป301ข้ามภูพานไปหั่น นะครับ ผ่านโค้งปิงงูไปหั่น เพิ่นสิมาจากทางร้อยเอ็ดติร้อยเอ็ดกับผ่านกุชินารายณ์มาหั่นนะครับกุชินารายณ์ มาเขาวง เขาวงก็ข้ามไปเตางอย มาหั่นก็ได้ เตางอยใส่สกล หลากหลายนะครับทางหลาย มาจากทางนครพนมก็มาได้มาจากทางธาตุพนมก็มาได้หน้าแก่ธาตุพนมมุกดาหาร จากอุดรเนี่ย เฮาสิไปอุดรเนี่ย บ่จำเป็นต้องแล่นรถย้อนกลับไปทางเก่านะครับ เฮามาจากสกลนคร เฮาก็มาโลดหมายเลข 22 จากหนองคายก็มิตรภาพ 2 บ่มาจากหนองคาย มาจากโพนพิสัย กะมาอีกเส้นหนึ่งนะครับ มาได้เบิด อำเภอบ้านผือหมู่นั่น จังหวัดเลยหมู่นั่น เอาขอนแก่น เข้าได้ทุกทิศทางนะครับ ภาคอีสานเฮานี่มันกว้าง จั่งเชียงใหม่จั่งซั้นก็ไปได้แค่บ่กี่ทางนะครับ เชียงใหม่ ทางแม่ฮ่องสอน แม่ฮ่องสอน ทางเชียงราย ทางลำปางนะครับ ทางแม่สะเรียง ได้บ่กี่ทางนะครับ บ่หลากหลาย ลำปางคือกันนะครับ ลำปาง ลำปางอะ เฮาสิไปลำปางอะ มาจากเชียงราย เชียงรายก็มาอีกเส้นหนึ่งครับ เชียงรายจาก เชียงรายจากพะเยาเนาะ มาอีกเส้นหนึ่ง มาจากอุตรดิตถ์นี่ ไปทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 11 มาจากตาก ทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 1 มาจากเชียงใหม่ ทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 11 มีเท่านั้นเนาะครับ บ่กี่เส้นทาง บ้านเฮานี่ โอ้ย ไปทางใดมาทางใดทะลุปรุโปร่งกันเบิด จากการเดินทางใช้เวลาชั่วโมงหนึ่ง ภาคเหนือบ่ต่ำกว่า 2 3 200 กิโล 300 กิโลนี่ อยู่บ้านเฮาแล่นบ่เกิน 3 ชั่วโมง ภาคเหนือนี่แล่นบ่ต่ำกว่า 5 ชั่วโมง 6 ชั่วโมงครับ เท่าหนึ่ง ใช้เวลาครึ่งมื้อ วางซั่น จั่งจากเชียงใหม่ไปแม่ฮ่องสอน 200 กว่าโล ใช้เวลาครึ่งมื้อนะครับ จากจังหวัดตากไปแม่สอด จากแม่สอดไปอุ้มผางหมู่นี่ ใช้เวลาเป็นครึ่งมื้อนะครับ เป็นครึ่งมื้อ ระยะทางบ่ไกล นี่ก็นะถือว่าเป็นทางที่สะดวกสบายที่สุดแล้วนะครับ เส้น ตาก แม่สอด ซึ่งสิไปลำบากแน่ช่วงไปอุ้มผาง นะ พบพระไปอุ้มผาง นี่คือทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 22 นะครับ 22 ถนนนิตโยนะครับ มุ่งหน้าสู่ จังหวัดอุดรธานีนะครับ จากอำเภอหนองหานไปจังหวัดอุดร รวมระยะทาง 30 กว่ากิโลพี่น้อง 30 กว่ากม. 35 34 35 กม. ถนนดีครับถนนดี การันตีได้ว่าถนนดีเลย สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากพี่ฝากน้องส่ำนี้นะครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ นะครับสวัสดีครับ